สวยแท้ งาม
พอแล้ว
แหม พวกมึงเนี่ยแย่งกันร้องชมกูกันอยู่นั่นแหละ
ใครชมมึง
มึงอ่ะ
แมคโครกับไอ้นี่กูเลือกอะไรดีเนี่ย
เอาไม่โคตรกว่า
โอเค
เอาไปหาเงินได้
นี่คุณเป็นใครเนี่ยฮะ ฉันไม่เคยเห็นหน้าค่าตาคุณมาก่อนเลย อ๋อแสดงว่าคุณเนี่ยนะคนจำเพื่อนของหน่วยย่าบ้านนี้ เพราะว่าด้วยคุณเป็นคนหน่วยย่าบ้านนี้ คุณคงไม่ความไม่ความไหมไม่ใช่สิงห์ไพรแบบนี้หรอกนี่ฉันจะบอกอะไรให้ว่าพี่สิงห์ไพรพี่ชายฉันเป็นพี่ชายที่ฉันรักมากที่สุดในสามโลกเลย ยกไม่ใส่แรงไม่ตอบถ้าคุณมาถามพี่ชายแบบนี้ คุณต้องฆ่าศพฉันไป
พูดสิมันไม่พูดต่อนะ
เขาปิดไมค์
ก็
นี่
พี่ก็แค่ปิดไมค์แต่หัวใจพี่เปิดเสมอ ประมาณนั้นครับ
เพื่อนเล่นเนี่ยเหรอฮะ
เป็นเพื่อนเล่นๆได้ไหมล่ะ
ไม่เป็น
ไม่เป็นก็ไม่เป็น
ตลกเหรอ
เห็นเป็นสอนรามไง
สอนรามไม่ได้อย่างนี้หรอก
แต่ฉันก็กินไบโอแลกนะ
มันก็มาจบที่ไบโอแลก
ใช่
ซื้อสักทีเลยพูดจังเลย
ก็ขอเขากินก่อนจะได้รู้ว่าดีไม่ดี
จัดการให้หน่อย
เป็นมุกตก
เขาล้อเลียนเรา
ใช้ไม่ได้เรื่องเลยมาลัยทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ยโอ้ยหนูฆ่าพี่เราจู่ๆจะมายอมได้ไงไม่ได้ตายแล้วคุณเป็นใครมาจากไหนคะจู่ๆก็มาฆ่าพี่ชายฉันคุณทำด้วยอะไรฮะจิตใจคุณนะทำด้วยอะไรฆ่าพี่คุณทำไมฮะถามว่าทำไม
ฉันไม่รู้
ทำไม
มึงจะเอาให้ลงไม่ได้เลย
มึงเก่งขาทำไมอ่ะไม่ลงอ่ะ
ดูไม่ตกไม่ตก เป็นไงอ่ะ
ก็ใช้ได้เพื่อนโดนกระทืบยืนมองกันเฉย
ชอบดู
โอ้ขอบคุณนะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ชอบอยากเป็นคนดู
นี่เจอกันครั้งแรกจะไม่ให้เราพูดบ้างเลยหรือไง
อย่าเข้ามานะ
ฟังเราก่อนเราจะแนะนำตัวให้รู้จักว่าเราเป็นใครมาจากไหน
ไม่อยากรู้จักสักหน่อย
เราให้นามว่ามินทราเป็นสายเลือดของเสด็จพ่อโลกนารายณ์แห่งแผ่นดินภายใต้ หวังว่าคงจะรู้จักเราบ้างอยู่แล้ว
พี่โกงต้องดูดุเนี่ย
รู้จักไหม
เฮ้ย
ฉันทำของเขาแล้ว โอ้ย
ไม่เห็นจะตกให้กันหน่อย
โอ้ยแย่เลย
หม่อมฉันถอยบังคมได้ไหมคะ
เจริญสุขกันนะ รู้จักเราแล้วใช่ไหม
องค์ราชบุตรเพคะ
เรามินทรานะ
รู้จักไหมแม่เหลือง
งั้น ฉัน ฉันลาละจ้ะ
เดี๋ยวก่อน จะรีบไปไหนแล้ว เรายังไม่รู้จักเลยว่าเธอน่ะมีชื่อว่าอะไร
หม่อมฉันมีชื่อว่ามาลัยเพคะ
ชื่อมาลัย
มาลัย
รูปก็งามนามก็เพราะ มาลัยเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมต้องกลัวเรามินทราถึงขนาดนี้ ด้วย ถ้ามีอะไรเนี่ยก็บอกเรามาตรงๆเลยว่าไปได้ยินอะไรมาหรือเปล่า
อ๋อเปล่าเพคะหม่อมฉันไม่ได้ยินอะไรมาเลยเพคะ
อย่ามาโกหกเราเลยนะเราดูรู้ว่ามาลัยมีอะไรในใจบอกเรามาเถอะนะ
ก็ได้เพคะ คือว่าหม่อมฉันไปได้ยินคนอื่นก็ลือกันทั่ว ว่าราชบุตรมินทามีนิสัยที่ดุร้ายแล้วใครจะกล้าคุยได้ล่ะเพคะ
โอ้
หม่อมฉันก็ต้องรีบกลับบ้านสิเพคะ
เดี๋ยวก่อนสิมาลัย เพียงแค่ได้ยินเขาลือกันก็ปักใจเชื่อซะแล้ว วันนี้มาลัยได้เจอเราตัวจริงเสียงจริงเห็นไหมเราใจดีจะตายไปเชื่อใจเราเถอะนะว่าเราน่ะไม่ได้เป็นอย่างที่เขาลือกันเชื่อไหม
หม่อมฉันจะลองเชื่อใจพระองค์ดูก็ได้แต่ยังไงแล้วหม่อมฉันก็ยังไม่ไว้ใจพระองค์อยู่ดีนะเพคะ
โอ้โห เอาไงดีอะเธอกลัวจนฟันออกปากเลยนะ
นี่คือ ทำยังไงดี
ช่างอำช่างเจรจา
อยากให้มาลัยเขาวางใจเขาเชื่อใจและที่สำคัญชอบมาลัยด้วยจะทำยังไงดี
ชอบอะไรเหรอ
นั่นเลยจะชนะใจเขา
แล้วก็จีบเขาแบบว่าแบบที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน
แล้วที่จีบยังไงก็เราก็ไม่เคยไปจีบใคร
อย่างแรกเราก็ต้องถามชื่อเขาถามแล้วใช่ไหม
ถามแล้ว
ถามแล้วเขาชื่อมาลัย
อืม
เขาอาจจะชอบฟังเพลงก็ได้แล้วก็หวานๆไว้ก่อนดิ
เพลงอะไร
หวานๆไว้แล้วชอบเขาชอบเพลงจีนเปล่าเราก็ร้องเพลงจีนจีบเขาไป
ร้องยังไงอะร้องมาเลย
มองหน้าเขาตั้งสติให้ดีมองให้ลึกๆซึ้งๆ
บอกให้ใครให้นี่ตั้งสติหรือให้เขาตั้งสติ
เขาอะเขาตั้งจนเขาจะหลับแล้ว
ไม่หลับเขาเป็นอย่างนั้นเอง
ฮะ
เขาเป็นอย่างนั้น
เขาเหนื่อยเขาเหนื่อย
เล่นหนังดูดีฟันออกปากแล้ว
มองหน้าเขาสัก10 วิ แล้วก็ร้องเพลง มงเหี่ยวโง่เล่งเงเขียวมีเสียงเที่ยวเที่ยว
เดี๋ยวนี้ขี่กลับ
แฮมบงเสียนก็ส่งส่งเที่ยว
ชื่อแฮมโบเสียง
แฮมบงเขียวนั่นก็เซ็งเด้งเที่ยวสองสอง
นี่ไอ้กอบ
เนี่ย ถ้าร้องเพลงนี้ว่ามาลัยได้หลับแน่
มึงมาไหว้เจ้าแม่กวนอิม
ประกอบเขาพอเขาจะหลับเราก็เอามาหนุนตักเราไงไม่ได้เหรอ
ได้
ร้องซะอยากกินเจเลย มีเพลงอื่นไหม
มี เพลงญี่ปุ่น
จีนยังไม่ให้นี่เลยไปญี่ปุ่นแล้ว
อ้าวเราก็ต้องเป็นอินเตอร์หน่อยเลย
ได้ ร้องมา
เพลงญี่ปุ่นนะ ตนนะโอนมานิตนะโซนะคอมาลูเซนูกูโมลีตมานิกุตโนตเนตลามูสโต
มี มีตะมุตตมะ
อังอังอังโตเตมาดาอิซึกิ
โดละเอมึง มาร้อยหลานฟังไง
นึกว่าตาตุงตวงมาส่ง
ไม่ใช่
ตะเมาะตะมะ อะไรก็ไม่ร้องไม่ได้
อะ
มีเพลงเพราะกว่านี้ป่ะ
ไม่มีแล้ว
แล้วทำยังไง
ถ้างั้นเหลือแต่คานลงและคานลง
อ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวยังมีเหลืออยู่จีบให้ดูหน่อยเดี๋ยวจะลองจำดู
ได้เลย มองห่วงมองห่วง มาลัย
มาลัย มาลัยอะไร
มาลัย
ของเขา
ไปคนนู้นบ้างสองคนนู้น
มาลัยของเขา
เอาเหรอของเขาเหรอ
สองคนนั้นเหลือจะ
ใช่
ไม่รู้เงินงงไปหมดไม่รู้ใคร
มาลัยของเขาเหลืออีบรรลัยสองคนนี่
เออ
ไปเอาไง
เอาไงเอาคนนี้
เอ๊ะปล่อยมือเธอปล่อยมือก่อน
เอาทำไมอ่ะ
เธออย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะ
ทำไม
เลือกให้ดี
เอาก็คนนี้แน่
นี่ ใจลึกๆมึงอาจจะไม่ชอบก็ได้
ชอบ
มึงน่ะปากไม่ตรงกับใจว่ะ
<laughs> ชอบ
มันก็เหลืออีกคนหนึ่งก็เลือกไปดี
ไป
กูอะเลือกกระสอบทรายมึงเอาบิ๊กแบ็คไป
ดี
เอาก็เอา เฮ้ย ท่องไว้เลยนะในใจนะ กูไม่ได้ตั้งใจจะเอามึงจริงๆกูจำเป็นนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาก็ไม่มั่นใจตัวเอง
เออมึงภูมิใจไว้เถอะว่ากูอ่ะไม่ได้อยากได้มึงเลยอ่ะ โถ่เอ้ย
ดูหน้าน้องก็ไม่แคร์เท่าไหร่เลย
เขาสวย
คิ้วก็สวยเลย
เขียนต่ำอีกหน่อยมึงก็ไม่ต้องทาตาแล้วนะอีนี่
เจอผู้ชายอ่ะแอบชอบมานานเลยคนเนี้ยผู้ชายในฝันเลยอ่ะ
อือหือ ท่าทางจะเสร็จกูอีเนี่ย น้อง
ผู้ชายในฝัน
ชื่ออะไรคะ
เออ
โอ้โหพูด
ถามหนูเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
หนูชื่อขมิบสีค่ะ
ขมิบสีเหรอ
ค่ะ
พี่ยังชื่อคล้องกับน้องเลย
ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อสี
ตรงไหนคะ
ก็น้องจะขมิบสีไม่ได้เหรอจ๊ะ
บ้าบอจริงเชียวพี่อะ
บังเอิญ ก็ต้องเป็นสองสีดิ
ค่อยๆฮะ
ก็ต้องเป็นสองสีไง
สีเดียวเนี่ยจะขมิบสีไหนก็ช่างแม่งมัน เนี่ยมีให้เลือกหลายสีเลยเนี่ย
อ๋อ ชื่อเขา
จีบผู้หญิงเราต้องจู่โจม
เหรอแต่ดูผู้หญิงก็เหมือนจะชอบนะ
มื อเนี่ยไปก่อนเลยสมมติถ้าอยู่โรงหนังเนี่ย น้อง
มันอยู่ตรงไหน
นิดเดียวพอไม่ต้องเยอะพออย่ามากเดี๋ยวเกลียด จู่โจมไปเลย
เออ
คุณครับ
ค่ะ
ผมรักคุณ
สูงกว่านี้ค่ะ
โอ้โห เป็นไง มือไปก่อน อะไรนะครับ
สูงกว่านี้ค่ะ ผมรักคุณ
<laughs>
นี่ฝ่ายพูดถึงมือ
มันถึงให้มือสูงขึ้นไปอีกไม่ใช่เสียง
กระบือจริงเชียว
กระบือ
ก็ด่าแบบพูดดีไง
อย่างนี้สิถึงจะคบกันนาน จะควายก็ไม่ควาย แสดงว่าให้เกียรติกัน
ให้พี่อะหนูรักพี่ไงพี่ผู้ชายในฝันของหนู
ผมรักคุณ อย่าเยอะอย่าเยอะเดี๋ยวเกลียด
ค่ะ
ไปเที่ยวใต้กันไหมคะ อยู่เป็นอะไร อยู่เป็นอะไรอ่ะ
เอากูเร่งจังหวะเขา
อ๋อ
ตะโพนนะ
ไปเที่ยวใต้กัน
เอ้ยพี่เที่ยวตายเอ้ยพี่คนตายเหรอ
พี่คนเป็นนั่นแหละยังไม่ตาย
เขาบอกมึงอะคนตาย
คนตาย
อ๋อสำเนียงตายเอ๊ะ
เนียงตายนะ
ร้องได้ใช่ไหมเอ๊ะ
อะไรนะ
ร้องได้ใช่ไหม
ร้องได้ค่ะ
อ๋อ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  อย่าเยอะน้องอย่าเยอะเดี๋ยวพี่เครียดนะ มโนลาตัวใหญ่ใส่โกเต็กมโนลาตัวเล็กไทยเซนล็อกมโนลากิ๊กก๊อกใช้กลางมาพาว หน้าน้องอยู่ไหนอะหน้าน้องอยู่ที่ไหนอะ
น้องอยู่นี่นะน้องอยู่นี่
ไหลน้องอยู่ไหนไหลน้องอยู่ที่ไหน
ไหลน้องอยู่นี่ไหลน้องอยู่นี่
คุณนะ นมน้องอยู่ที่ไหนนมน้องอยู่ที่ไหนอะ
น้องน้องอยู่นี่น้องน้องอยู่นี่
ไหนอะ
รอแป๊บ
โอ้โห
อยู่นี่
นี่โกยแล้วเออ
ปล่อยแล้ว
โกต้องโกยตั้งแต่นิ้วโป้งตีนมาเลยนี่
โอ้ หยาบคายกูมากเลยนะ
โอ้โห
พี่ไม่เอา
สะดือน้องอยู่ที่ไหนสะดือน้องอยู่ที่ไหน
จะดื้อน้องอยู่นี่จะดื้อน้องอยู่นี่
ตายทองน้อยเรียกอะไรตายทองน้อยเรียกอะไร
ถามมาเกินไปถามแม่มึงสิ โอ๊ยพี่เบาถามเราเลย
คนสุพรรณนี่ คนสุพรรณใหญ่ไหมอะ
ลุกขึ้นลุกขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยหยกตีนใส่พี่บ้าวอะ
ไม่จำได้
นี่หยกตีนใส่พี่บ้าวเนี่ย
พี่น้องวิ่งทำแบบบ้า
ไอ้แน่นอนเอาดิเอาดิ
พี่ทำได้ในสองก้อนนี่
ไอ้หยกตีนใส่พี่บ้าวอะ
พี่ทำบ้าใจนะนี่
ไอ้คนมีกูบ้าจ้าเลย
พี่ทำไปทำเพื่อนี่
ไม่มาไว้หลังมา
โอ้เจ็บแม่ม
ดูภาษากูดิเนี่ย
เดี๋ยวพี่คุยบ้าง งะคุยกับผู้หญิงอ่ะให้มันสุภาพเรียบร้อยหน่อย
โอ้โห
โอ้โห อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
หนูเหรอ
จ้ะ
สี่จ้ะ
น้ำหนักเท่าไหร่ตอนเนี้ย เท่าไหร่จ๊ะ
มึงคูณอายุมันเข้าไปอีกอะ
ที่ไผ่15จะเดินไหวไหมอย่างเงี้ย ที่รักจ๋าขอสัมผัสมือหน่อย
บ้าพี่
รัก
บ้าพี่พูดอะไรเนี่ย
พี่ชอบหนูจริงๆนะ
บ้าพี่พูดอะไรเนี่ยเขินหมดแล้วเนี่ย
พี่ก็เขินเหมือนกันแหละที่พี่บอกรักหนูว่า
บ้าพี่พูด
ชมไม่
เฮ้ย เฮ้ยมึงถีบมันไหม
เป็นมวยเป็นมวย หนูจ๋า
จ้า
โอ้ยคู่กูไปก่อนพ่อกู
ไปแล้ว
เธอ
จ้า
มาร้องเพลงแขกกันดีกว่าร้องเป็นไหม
เป็นจ้า
อีเนี่ยเขียนคิ้วเหมือนสะพานข้ามวัดรามจระเข้
คิ้วกู
เราคิดว่ากูอะไรวะ
อ่ะ
เพื่อไม่แขกกันดีกว่าเว้ย คึกคักจะตาย มาร้องเพลงแขกกันเคยเห็นพระเอกกับนางเอกแขกไหมเวลาเขาเกี่ยวกันเขาต้องวิ่งขึ้นเขาลงเขาแล้วหันมาจ้าเอกันวิ่งวนรอบต้นไม้
ได้จ้ะ ได้จ้ะ
ร้องเป็นใช่ไหม
ได้แต่ว่าพี่อย่าวิ่งเร็วนักนะ
ทำไมอ่ะ
ขาไม่ค่อยดี
ขาไม่ค่อยดีงั้นวิ่งธรรมดานะจ๊ะ อีนี่เตรียมพร้อม
เร็วๆนางเอกภูปากหาวแล้ว
แย่แย่ ฟันไงมึงฟัน ปอยรอพี่แป๊บนึงนะ
หาหุบหาหุบ
พร้อมยังมึงอะพร้อมยังผายนางเอกจะนอนแล้วเนี่ย มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวีดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ชโลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเพ้อห่วงหาทุกเวลาทุกนาที ใจซื่อต่อกันไม่มีวันหลอกใครดอกไม้ สุขใจเธอที่นี่ที่นี่โปรดเจิดคนนี้ฉันมีรักมันอย่าลืมวันสวรรค์สว่างมนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ชโลมใจไม่คิดว่าใครรักเพียงแต่เธอแต่เธอเพ้อห่วงหาทุกเวลา มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ โอ้ยอีเหี้ยอยู่นี่ เห็นแล้วบอกวิ่งไม่ได้ ไวกว่ากูอีก เฮ้ย
เอาลงไปเล่นข้างล่างลาออกกันแล้วน่ะ
เอาดิ อุ้ยแม่ พี่ขวา โอ้ย โอ้ หวานบอกเขาดิลิเกจะเลิกแล้ว โอ้ยหลับจริงนะไม่ได้หลับเล่นๆหลับจริงๆนะ
อ้าวคนขับรถคนขับรถ
ขับรถ
อ้าว
ขึ้นมา ขึ้นมา
ขึ้นไงอะ
เร็วดึกแล้ว มึงก็หาเก้าอี้มาดิแม่ยืมที่นี่หน่อยครับยืมเก้าอี้แม่เขา ขึ้นมา
เอาเยอะเก้าอี้นะ
โอ้ยเหนื่อยจริงนะ ขึ้นมาขึ้นมาอ่ะ ขึ้นมา
มารับหน่อย
ขึ้นมา
เอาเลย
เออ โอเค
เออแค่นั้นแหละ
มึงจะไปไหนเล่า
ทำอะไร
เอาเก้าอี้ไปคืนแม่เขาด้วย เก้าอี้ไปคืนแม่เขา
แม่ก็กัดเก็บเองไง
เออ เอาไปคืนแม่เขาขอบคุณเขาด้วย ขอบคุณครับอ่ะพวกเราเล่นต่อ
จ้ะ
เอาแล้วจะขึ้นยังไงล่ะ
เอาเรื่องของมึงดิส้นตีน มึงเอาไปคืนแม่เขาดิ
มันก็ยืมแม่เขามาขึ้นไง
ไม่เป็นไร มาใช้ด้วย
อย่าเอาอย่าไปตรงนั้นไป
ทำไมอ่ะ
แล้วมันไปกัดหมาเขา เนี่ยไว้ใจไม่ได้
มาลัย
เพคะ
รามินทรา